สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับจูดเบลลิงแฮมครับต้องการให้อดีตต้นสังกัดเขาไปดึงตัวเขาเข้ามาสู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยจูดเบลลิงแฮมนะครับเคยมีข่าวกับ Man U อย่างหนักเลยทีเดียวแต่ว่าเขาตัดสินใจที่จะอยู่กับสโมสรโบรุเซียดอร์ทมุนด์หลังจากที่เขามีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างใดโอเว่นฮาร์กรีฟครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแมนยูไนเต็ดควรที่จะไปดึงตัวของจูดเบลลิงแฮมเข้าสู่ทีมเพื่อที่จะให้เขากลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้งโดยจูดเบลลิงแฮมจะสามารถสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เบลลิงแฮมสามารถยกระดับแมนยูไนเต็ดได้ทันทีหากว่าเขาย้ายมาถูกที่และถูกเวลาเขามีการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมตอนนี้มีสโมสรอย่างเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนากำลังให้ความสนใจเบลลิงแฮมอยู่นั่นเองโดยเบลลิงแฮมอาจจะเป็นนักเตะที่อายุน้อยผมมั่นใจว่าเขาจะเข้ามายกระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยทีเดียวเขาสามารถแบกรับภาระได้อย่างยอดเยี่ยมเขามีจุดเด่นทางด้านการจ่ายบอลที่มันยอดเยี่ยมมากๆหากแมนยูไนเต็ดต้องการเขาเขาจะเข้ามาเติมเต็มให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็โอเว่นฮาร์กรีฟนะครับได้กล่าวไว้นั่นเองงานนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะผมอย่าลืมนะกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ด้วย